วันนี้นะครับพี่จะไปเบิกเบิกหลายอย่างว่าพี่จะเอาขาวโบ๊ะออกมาทำแล้วไว้วิ่งทริปแบบสองระบบ หลังจากนี้เราจะขับบักดุกกันได้แล้วนะครับพี่จะเริ่มแต่งบักดุกแล้วนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้โหแม่งกูยังแบบว่ายังไม่กล้าบิดเลยโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เย้ครับคนดูเอาเฮ้ยรถตามไม่ติดเอาเฮียแล้วพี่รถพังแล้วคันนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองก่อนคันนี้เขาเรียกว่าเออเป็น ซี เอฟ โมตัดนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันอย่างทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ หรือสจนัมวันนั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่จะไปเบิกเบิกสายพาน X-Max เบิกแผ่นคลัตช์โซนิกนะครับเบิกหลายอย่างว่าพี่จะเอาขาวโบ๊ะออกมาทำแล้วไว้วิ่งทริปแบบสองระบบแล้วก็จะต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนอะไรแล้วจะรื้อเครื่องผ่าประกอบใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าต้องทำระบบข้างในใหม่นะครับเพราะว่าเรานอนในตัวไว้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องบักดุกกันทำไมไม่ขับบักดุกหลังจากนี้เราจะขับบักดุกกันได้แล้วนะครับแล้วพี่ก็บอกเลยว่าพี่จะเริ่มแต่งบักดุกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มองไว้ว่าจะเปลี่ยนแบบว่ามือซ้ายมือขวาเลยน้องๆอยากให้แต่งอะไรหลังจากนี้น้องๆก็ลองคอมเมนต์กันดู นะพี่ก็จะเอาเก็บไปคิดแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งนะครับแต่ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ศูนย์ Yamaha Rider ขับขอนแก่นเลยก็เบาะสวยมากเลยนะโหสุดยอดเลยก็ไปติดต่อที่เพจก็ได้นะครับถ้าใครอยากชอบอยากได้อยากอะไรอย่างงี้นะครับผมปะ นานๆทีไม่ได้ขับบักดุกเลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับเป็นปิด traction ก่อนปิดยังไงลืมไม่ได้ขี่นานอ่าปิดแล้วเพราะเปิด traction พี่ขี่ไม่เป็นจริงๆนะครับพี่ขี่เป็นแต่ปิด traction เพราะว่าเวลาเราเข้าโค้งเข้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราความเร็วเราคิดว่ามันได้แล้วอย่างเงี้ยมันมัน drop ความเร็วเราอะไรอย่างเงี้ย มันหุนหวยนะก็สำหรับบักดุกเราก็กลับมาแล้วเห็นไหม อ่าน้องๆก็คงจะบอกว่าพี่แบงค์ครับยกหน้าบักดุกให้หน่อยก็เดี๋ยวพี่จัดให้ได้นะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในเมืองมันก็ไม่มีที่ที่จะให้ไปยกหน้านะก็เดี๋ยวขอไปเบิกสายพานก่อนแล้วเดี๋ยวทริปก็จะกลับมาไวๆนี้นะจ๊ะทริปบักดุกก็จะกลับมาไวๆนี้นะ โอ้โหแรงจัดคนดู แบบว่ากระแทกไม่ได้เลยไม่น่าลอยก็ล้อฟรีมีอยู่แค่นี้เลยนะครับผมก็เสื้อกันนงกันหนาวไม่ต้องใส่นะครับเราเป็นคนที่แบบว่าสู้แดดอยู่แล้วนะครับก็ สู้เฮียอะไรหลบแขนไปข้างแล้ว <laughs> เนี่ยฮะ ไม่ได้ขี่นานเลยว่ะมันก็ ยังเหมือนเดิมนะเจ้าบักดุกยังเหมือนเดิม ก็หลังจากครั้งที่แล้วเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเอาอย่างงี้น้องๆถามว่าพี่แบงค์ครับบักดุกเนี่ยใช้งานไปนานขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพี่หมุนให้ดูนะครับ ทั้งหมดนะครับ โอ ดี โอ ใช้งานอยู่ แปดพันห้าร้อย เอ่อ แปดพันห้าสิบเจ็ด กิโล ก็ตั้งแต่ซื้อบักดุกมาเราขี่กันแค่นี้จริงๆคือแบบว่าแทบไม่ได้ขี่เลยก็ที่ขี่ไกลที่สุดก็น่าจะเป็นทริปเชียงใหม่นะครับทริปเชียงใหม่ที่พาน้องๆไปก็น้องๆก็อยากให้พี่พาไปก็เดี๋ยวพี่จะพาไปอีกนะครับผมเชียงใหม่แต่ว่าก็มันก็ค่อนข้างไกลจากขอนแก่นไปก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลนะครับก็ไกลสัตว์นะครับผมแล้วขับรถแบบ วันนั้นพี่จำได้ออกประมาณ หกโมงเช้ามั้งถึงประมาณหกโมงเย็นทุ่มนึงอ่ะ ไกลไม่ไกลถามใจเธอดูเอาอย่างนี้ดีกว่าเออแล้วขี่รถแบบงอมจัดนะครับ อ๋อนี่เอ้ยจริงๆรถขนดินมันเข้ามาเวลานี้ได้วะเนี่ย เพ่ตกสายตาใครวะเนี่ยน้ำตากูจะไหล อ่าไป โอ้โหนี่เป็นไงขี่เดี๋ยววันนี้ไปวันนี้วันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปจอบดูสาวอาชีวะสักหน่อยว่าสาวอาชีวะเขาแบบว่าจะมีใจให้แบบหนุ่มขับบิ๊กไบค์หรือเปล่านะ แบบหนุ่มขับบิ๊กไบค์จะพอจะมัดใจสาวอาชีวะได้หรือเปล่าเออแบบว่ายิ้มให้แล้วเขาจะยิ้มตอบไหมอ่าแล้วกูใส่หมวกแล้วเขาจะเห็นได้ไงเออนั่นน่ะสิเออกูก็งง <laughs> นะ ไปเรื่อยๆครับโอ้โหไม่ได้ขี่นานเลยหาเอ้ยรู้แหละว่าทุกคนคิดถึงพี่ก็คิดถึงนะครับก็เขาไฟเขียวก็ก็จัดได้ตามอัธยาศัยนะครับผมอ่ะ โอ้ยเห็นไหมล่ะกระแทกไม่ได้ลื่น โอ้โหดูดิ โอ้โหแม่งกูยังแบบว่ายังไม่กล้าบิดเลยมันเป็นแบบ เวอร์เวอร์อ่ะเออยังเป็นเวอร์เวอร์อยู่แต่บอกเลยถ้าเป็นเวฟหกหกชักห้าพี่นี่บิดขนาดนี้ลอยแล้วนะครับผมเจ็ด <laughs> อันนี้ตัวพันให้มันจะไปขิงไม่ได้หรอกแล้วเออแล้วก็น้องๆมีพวกถามถึงพี่เลอด้วยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเข้าป่ากับพี่เลอเลยไม่ได้ไปเลยเหรออ๋อตอนนี้แกติดธุระหลายๆอย่างอยู่นะครับแล้วแกก็ปั้นรถปั้นรถด้วยเพราะแกเอารถร้อยยี่สิบห้าไปเข้าป่าพี่ก็ได้ทำเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้าแกคือเป็นร้อยยี่สิบห้าห้าเก้าชักห้าเอาไว้เข้าป่าโดยเฉพาะเป็นรถ torque นะครับก็ทำไปแล้วเดี๋ยวรอติดติดตามชมแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปถ่ายให้ดูนะครับว่าสจทำร้อยยี่สิบห้าเข้าป่าเนี่ยมันวิ่งโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วข้างหน้าตั้งด่านใช่ไหมนั่นเหมือนจะใช่นะคนดู ใช่ไหมนั่น ไม่รู้แต่กูใส่หมวกที่รู้กูไม่กลัว <laughs> ก็ท่อดังโดนจับเหมือนเดิมนะ กูว่าใช่ไม่ใช่ครับหยอกหยอกเน่เน่เน่ร้านพี่เลอร้านพี่เลอ เปิดไหมเนี่ย เปิดไหมเนี่ยเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เข้าไปกวนตีนหน่อย มีนักเลงปะครับ มีนักเลงปะ ในร้านคือเก๋าปะ
เอาเห็น
อยากใส่ก็เจ้าของร้านจักดอก น้องๆจากทางบ้านถามว่าทำไมพี่เลอไม่พาไปเข้าป่าเลย นั่นนั่นนั่น
มา
เฮ้ย
มาหาเรื่องแถวนี้
ปืนอียังน่ะยิงข้างๆมั้งด้วย <laughs> ปืนของเล่นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรอ่าน้องๆบอกว่าอยากให้พี่เลอพาไปเข้าป่าหน่อยครับ
อาทิตย์นี้พร้อมมาก
ผมก็พร้อมเหมือนกันวันไหนว่ามา สามโอ้ยสามสี่ไม่ได้ไปทริป X-Max
เนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่พาไปไม่พาไป
เอาอย่างนี้อาทิตย์หน้าที่เราคุยกันไว้ในป่าที่มีลำธารเราไปตรงนั้นไหมโอ้ยอาทิตย์นี้ไม่ได้ไป X-Max ทริปใหญ่ผมจะเสียโลโก้ไม่ได้นะ
บ่นว่าไม่พาปงไม่พาไปสุดท้ายใครไม่ไป
เออว่ะมันผิดที่กูเองคบคนดูก็อย่าไปซีเรียสว่าพี่เลอเขาพาไปแล้วไม่ไป
พิจารณาเอา
เออ
อย่าฟังของข้างเดียว
อย่าฟังความอย่าฟังความ โอเคเดี๋ยวเข้ามาเล่นด้วยไหมไปเบิกสายพานแป๊บนึงพี่เลอบอกว่าสรุปแล้วแกนั่นแหละพร้อมแต่ว่ากูไม่พร้อมเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงสายพาน
อันอันอันนั้นของมีโอ <laughs> ไม่ใช่จะไปเบิกของ X-Max อันนี้โมแนวโมตาดเหรอทำไมมันเท่กว่าชาวบ้านเขา
นี่ล่ออยู่แปดชุด
อันล่อนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางของฉัน <laughs>
พิลลี่ของก็ดี
เหรอโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เย้ครับคนดูเอาเฮ้ยรถตามไม่ติด อ้าวเฮียแล้วพี่ รถพัง กูไม่น่ามาจอดร้านพี่เลอเลย ทำไงอ่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม มันไม่ติดเลยเหรอ จบละ คนดูครับ พี่คงจะไปต่อไม่ได้แล้วครับ อาวันพังว่ะ มันพังแล้วอ่ะ ได้งั้นฝากชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง โอ้ อาวันเอพังแล้วเย้ มันเกิดจากอะไรไม่ได้ขี่นานเหรอ แล้วคันนี้ล่ะ
สองร้อย
โอเคจัดว่าเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองก่อนคันนี้เขาเรียกว่าเออเป็น ซี เอฟ โมตัดนะครับก็เข็มมงเข็มไม่ใส่ครบแต่รถกูไม่ใส่ให้โอเคพี่ชายเจริญ อ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ตำรวจจับไหม ไม่จับ <laughs> มาดิครับ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวคนดูรถกูพัง ไปแล้วจ้า โอ้โห โอ้ยขี่โคตรดีเฮ้ยไอ้เหี้ยแนวนี้แม่งมาได้ว่ะทำไปยกล้อดีป่ะคนดู เนี่ย เนี่ยโอ้โหกูกะจะขี่ r1 มาแอบแอคโชว์สาวอ่ะแม่งได้ขี่ motard เฉยเลยนะก็เป็นอ่า ซี เอฟ แนว motard นะครับ เนี่ยโอ้โหวันนี้สาวปิดปิดเรียนครับคนดู โอ้โหสาวปิดเรียนว่ะ จบละ น้องสาวซ้อน motard กับพี่เปล่าอ๋อ น้องสาวบอกน้องพ่อกับ <laughs> กูลูกสาวเดียวเขาว่า หยอกนะครับหยอกเดี๋ยวไปศูนย์ซะหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเราขี่เอ่อฮอนด้าเข้าศูนย์ yamaha เขาก็คงยังไม่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เราหรอกนะครับผมก็ไม่ซีเรียสประมาณนั้น อะไรครับอ่า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า แม่งขี่โคตรดีไอ้เหี้ยยางยางว่าใช้ได้นะพูดถึงเอาไว้ขี่ถนนขี่เฮ้ย แล้วเราท้อดังนี่น้องสาวไปกับพี่ปะจ๊ะ เขาถามไปไหนไอสัตว์บอกใช้ชีวิตวัยรุ่น เนี่ย เฮ้ยตำรวจวะ อันนี้ตำรวจ ต้องเบาๆนะครับคนดู ต้องเบาๆหน่อย นะครับเย็ดเคเป็นไงกูจะไม่ได้กูจะไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าอ่าแบตกูหมดนี่แหละครับน้องๆหนูๆจากทางบ้าน นะ แบตรถมันทรยศพี่นะครับผมเฮ้ยป๋าเลี้ยวเข้า อาบอบนวดโอ้ดีเนาะ สบายเนาะ ว่างๆก็เข้าไปอาบอบนวดบ้างไปอะไรบ้างงี้ก็ ก็อยากจะไปบ้างอยู่แต่ว่าก็นะอย่างที่บอกนะไม่มีตังค์ <laughs> น้องๆครับน้องๆบอกว่าอยากจะให้พี่ทำคลิปแบบว่าแกล้งพี่เกดเข้าอาบอบนวดพี่แกล้งให้ได้จริงแต่พี่ขอเข้าจริงๆได้ไหมน้อง <laughs> เออพี่แบบขอเข้าไปแบบจริงๆได้ปะแบบเข้าจริงอ่ะเออแบบเข้าจริงเล่นจริงแสดงจริงอะไรเงี้ยเออแบบรีวิวอ่างอะไรเงี้ยน้องๆให้พี่จัดปะน้องๆให้พี่จัดเดี๋ยวพี่รีบทำพรุ่งนี้เลย <laughs> หยอกอีกแล้วครับผมก็มีลูกมีเมียเราก็ไม่ควรที่จะไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็นานๆทีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพวกมึงโตแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพราะว่าขนาดพี่ไม่ไปเพื่อนพี่มันไปกับทุกคนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นช่องไอเกมไอยักษ์อะไรมันก็ตีกันอยู่ประจำนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมชาตินี่มาแล้ว นี่นะ อ่ะถึงแล้วถึงแล้ว เข้ามาจอดข้างในเลยครับรถเราเป็น Honda แบบสายเทพไง เราต้องจอดแบบ เทพๆอะครับคนดูคือพี่เทพจัดอะคนดูสวัสดีครับพี่ป๋าเบิกสายพาน X-Max หน่อย อะไรไม่มีโอ้ my god วันนั้นที่เอา อาร์วัน มา service แล้วก็ไม่ได้ขับจนเท่าวันนี้ขี่ออกมาร้านพี่เลอดับเครื่องปั๊บไม่ติดอีกแล้ว คิดว่าต้องเปลี่ยนแบตไหมเปลี่ยนดีกว่ามันมันไม่ไหวแล้วใช่ปะ รถมันก็ปีนึงเปลี่ยนทีนึงวะพี่ถ้าเราปล่อยทิ้งอย่างนั้นคือยังไงแบตก็เสีย แบตลูกกี่ตังค์
ลิเธียมไปเลยห้าพันห้า
ลิเธียม มันใช้ดีไหม ของยี่ห้ออะไรพี่เดี๋ยวไปดูแบตหน่อยวะรถเราแม่งไม่ไหวละอ๋อ W Standard หนูซื้อได้รุ่นเนี้ยดีจัด ก็ต้องจัดโอเคครับเดี๋ยวก็ยี่ห้อนี้นะครับใครเจ้าของก็สปอนให้ผมด้วย <laughs> นะได้ส่วนลดอะไรก็ยังดีนะครับผมสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เฟลโคตรๆนะครับ อาร์วัน หลับนะครับแล้วก็สายพานไม่มีนะครับก็ทริปจะได้ไปไม่ได้ไปก็คอยติดตามชมแล้วกันเทพเบลสวัสดีครับนะก็คอยติดตามแล้วกันก็เดี๋ยว เอาคันนี้จอดไว้นี่แหละเดี๋ยวให้พี่เลอมาเอาเองแล้วก็ขี่พวกนี้กลับแล้วกันนี่ มีแต่คันสุดๆว่ะเฮ้ยคันนี้ไปโดนอะไรมาพี่ป๋อ ยัดเปียดความสนามโอเคก็คนขับปลอดภัยก็โอเคแล้วก็คันนี้นะครับผม จ้าบว่ะเฮ้ย เจ้าอ่ะเอาเฮียสวัสดีครับ โอ้โหมาขี่รถเล่นครับเฮียเอา อาร์วัน มาแต่มาไม่ถึง ไปถึงร้านพี่เลอดับเครื่องปั๊บตามไม่ติดแล้วไม่มีแรงแอะแบตจอดนานจัด
ก็เลยเอาอันนี้มาแทน
ใช่รถกระโปกแต่ก็ขี่ดีอยู่รุ่นนี้ ยางก็ไปปล้นหนูมาด้วยเนี่ย อ่าโอเคครับคุณดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนก็เดี๋ยว อาร์วัน จากให้แต่งอะไรก็คอมเมนต์กันแล้วกันเดี๋ยวจัดให้นะครับสวัสดีครับ